เก๋งห้าประตูตัวท็อปเอาใจวัยรุ่นนะคะ ที่ชอบรถสีดำและเป็นแบรนด์หลักแบรนด์ตลาดนะคะ วันนี้เน่ๆจัดมาให้พร้อมกับโปรโมชั่นจอง หนึ่งร้อย ได้รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่อายุน้อยร้อยโลจ้ะ วันนี้นะคะเนเน่อยู่กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ลูกค้าจ๋าและได้เป็นสีดำดุๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายขับได้ขับดีจ้ะ ให้ดูที่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านโลโก้ที่เป็นโครเมียมขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ตาฟงตาไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อย ลมดำให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยค่ะ ไฟ daylight มีมาให้ ไฟตัดหมอกก็มีมาครบนะคะสำหรับคันนี้และเน่ๆให้ดูสีรอบคันค่ะดำเงาแบบนี้เลย มาดูที่ล้อกันดีกว่า คันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ตัว G เนาะ ล้อก็จะได้เป็นแม็กอลลอยค่ะ จาก Toyota เลยนะ ส่วนยางนะคะ เดี๋ยวเน่ๆเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยจ้ะ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา กระจกมองข้างค่ะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้าง คิ้วโค้งมีมาครบนะคะ ที่จับที่เปิดรถนะคะ เป็นโครเมียมและสีรอบคัน สวยๆแบบนี้เลย ใครที่ชื่นชอบนะคะ ให้รีบจับรีบจองเลย ประตูด้านหลังนะคะ ประตูที่ห้ามีมาให้ครบ ระบบไล่ฝ้ามีมาครบจ้ะ ตัว G อย่างที่บอกนะคะ นี่ ใครเก็บของนะคะ นี่เปิดง่ายๆจ้ะ ฟึบ วางของได้เยอะนะคะ ให้ดูพื้นที่การใช้สอยซะก่อน ไม่ธรรมดาคันนี้ไม่ธรรมดาบอกเลย เสารับสัญญาณนะคะ เป็นแบบครีบฉลามค่ะ ให้ทรงดูสปอร์ตนะจ๊ะ ที่จับที่เปิดรถเป็นโครเมียมอย่างที่เนเน่บอกนะคะ มีที่กันเล็บให้ด้วยนะจ๊ะ เปิดให้ดูภายในนิดหนึ่ง คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้าค่ะ นั่งนุ่มนั่งนิ่มนั่งสบายนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับยวบลูกค้า คันนี้ดี ดียังไงเปิดมาก็เจอนี่เลย ขับง่ายขับสบายเพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้จากพวงมาลัยนะคะ เป็นทั้ง power และ multi function นะคะ คันนี้นะจ๊ะเป็นปุ่ม push start กุญแจ smart keyless นะคะ ย้ำว่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเน่ๆนะคะ สปาเบาะสปาภายในสปาห้องเครื่องสปาให้ทุกอย่างรวมถึงตัวรถด้านนอกด้วยนะคะ มาดูที่ห้องเครื่องกับเน่ๆกันจ้ะ ฮึบนี่ เปิดแบบกว้างๆเลย โชว์ห้องเครื่องกันหน่อยค่ะ คันหน้าเดิมไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีไหลไม่เยิ้ม ซูมแบบให้ดูถึงด้านล่างเลยนะ เออ คันนี้นะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ รวมถึงตัวกรองอากาศด้วย ออกไปกับเน่ๆเริ่มนับหนึ่งใหม่ลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ รอยอาร์ครอยชอล์กเดิมจากโรงงานอยู่ครบหมด เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะจ๊ะ นี่จ้า คันนี้นะคะ ใครถูกใจนะ ให้รีบแคปให้รีบโอนจองนะคะ อย่างที่บอกค่ะวันนี้เปิดโปรจองแค่หนึ่งร้อยบาทโอนจองก่อนสิ้นเดือนนะคะ ได้รับส่วนลดไปเลยถึง สี่หมื่น บาทนะ คันนี้นะเดิมขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้เอาไปเลยส่วนลด สี่หมื่น ค่ะ ใครจองนะ เอาราคาไปแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ให้ราคานี้เฉพาะลูกค้าเนเน่ที่มีประวัติการผ่อนหรือมีบัตรข้าราชการพนักงานนะคะ หรือว่าถ้าไม่ใช่พนักงานเงินเดือนไม่ใช่รัฐวิสาหกิจ แต่มีบัตรพนักงานเหมือนเนเน่แบบนี้ ได้เช่นเดียวกัน เออ หรือจะเป็น พี่ๆเกษตรกรนะคะ มีบัตรเล่มเขียวนะจ๊ะ มาเลย มาได้หมดเลย จัดให้หมดนะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่าง หรือใครที่อยากมาที่หน้าร้านมาทดลองขับรถด้วยนะ เข้ามาแล้วแจ้งเลยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะคะ โปรนี้ให้เลยนะ ให้เฉพาะลูกค้าเนเน่นะคะ วันนี้เนเน่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถมือสองให้คิดถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย